โอ้ยเอาแล้วได้ลูกนี่ทิ้งลูกแล้ว
เอา เอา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 อุ้ยติดแล้วครับติดแล้วครับ
หาหามองละจับก่อนเด้อว่าละจับหางมันก้อนได้ดู
โอ้ผิดกล่องก้อนพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ขันเป็นต้นเนื่องกันเลยเดี๋ยวเลขอยู่ใกล้ๆกันครับ
ได้ยินแต่เสียงดินซะ
โอ้นี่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 อู้หูย
โอ้บักใหญ่ด้วยนี่
บักใหญ่พ่อบักใหญ่
โอ้โหติดเธอเดียวเลยวะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ
ยันยันโมงหัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนเช้าๆครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ออกมายามม่วงคือเก่าครับผมพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกเขยครับมื้อนี้ ก็เลยมาเลาะเบิ่ง ปลา มันมีบืนขึ้นบ่สนอ เบิ่งแหน่ปลาคอนครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งดู
โอ้โห บ่อนหยาบหยาบ โอ้พี่น้องครับหอมขี้ตมครับพี่น้อง
ปลาหน้าตั้งถังเอาถังเพิ่นละ บอกเพิ่นสะเอาเมื่อวานเพิ่นก็โอ้มันมีที่ปลาละไม้น้อยว้ายปลาหยาบหยาบเลยซั่นเนาะ
โอ้หลายอยู่เดียวเนาะครับป่องเนี่ยพูดนะ โอ้ปลาเข่งเนาะเต็มเลยครับพ่อ
ขนาด ขนาดน้อยๆก็สะเอาโลดเพิ่นว่าว้ายว่าไอ้ก็เอาแต่ปลากระเดือดไปซื้อเบ็ดนี่แหละคันเอาก็ได้ซั่นน่ะ
<laughs> ปาด
ถ้าเจ้า ถ้าเจ้าของเพิ่นมาเอากันครับจักเพิ่นละมามีมาแล้วเพิ่น
มันว่า มันว่ามันหน่อยๆเด้อครับพ่อนี่
เพิ่นเพิ่นบอกพ่อน้อยสะเอาเสยปลาเพิ่นหยาบๆอยู่
พูดนะ บักหลายเลยเด้อครับนี่
ส่วนมากก็เป็นปลาเข็งแหละครับปลาเข็งน้อย
ครับ
ปลาพอดีซื้อเบ็ดนะ
เบิ่งน้ำมูนี่ครับผม
เดี๋ยวกลับเฮาไปนี่ยังระเบาะเพิ่นใหม่คันเพิ่นมีมาเอาแล้วมาสะลงไปปล่อยไว้หนองแล้วมันเป็นตาสีดาย
เห็นแตะหลังมือนี่ครับเต็มอยู่ครับ
หยาบหยาบอยู่
คันมันสานี่โอ้ยเดี๋ยวที่บ่ได้คูใหญ่หนึงพุ่นนี่อันนี้ก็บืนขึ้นมาแล้วครับ
เสียงบนท่าทีท่าทีมันบืนไปพุ่นก็ได้
เอ้ยกลิ่นหอมนี่
เพราะว่ามัน
อัศจรรย์ใจแต่ว่า
ป่าอยู่นี่ เครื่องถังสีพุ่นนั่น
โอ้ยแล้วปานนั้นพุ่นแล้วพ่อมึงเนี่ย
มีหน่อยเด้ เนาะเจ้าพุ่นแม่
เนี่ยเห็นแต่หลังพุ่นโอ้พุ่นก็แม่นอีกพุ่นก็แม่นอีก
เดี๋ยวกลับเฮาไปนี่ยังระเบาะเพิ่นอีก
โอ้ ย
สิได้ป่าคันเพิ่นมีมาเอาแล้วได้สะลงไว้หนองนี่แหละครับพี่น้องไว้ให้มันใหญ่แล้วยังมาสู้เพิ่นมาสูบกิน
เนาะ พอว่าเอาไว้จะใส่เบ็ดบ่ครับ
พอกันละจับเอาแต่ปลากระเดิดว่าเราลองปลากระเดิดโดยตรงลองเบิ่งเมื่อวานมาเศร้าได้สี่ห้าตัวเศร้านี่แหละ
โอ้ อ๋อ อ๋อคันเราเก็บปลาเข็งไว้มันสิเหงาบ่ครับ
ก็มีเหย้าลูกแต่ว่ามันก็ มันหลายแต่เราต้องได้ขังซื้อแนวใหญ่ๆคันละเก็บไว้ซื้อเบ็ด
อ๋อ ครับโอ้ปลามันโดดขึ้นแล้วนะครับพ่อปลาคอคือปลาหยังเอามันลงจะข้าวก่อนครับ
ที่เลย เออเอามันลงในลูกสิเลยล่ะพอก็มีเห็ด
โอ้ปลาเข็งครับพี่น้อง นี่ครับผม
มีแต่แนวเดียว หยับหยับเดียว
เอาไปใส่เบ็ดซะบ่
ปลาใหญ่สมีได้เด้อพี่น้องมีแต่ปลาน้อย
นี่ครับรุ่นใส่เบ็ดงามๆครับ
โอ้แต่จะอ่อนเลิงนั่นเนาะ มุบมับมุบมับอยู่ มีแต่แนวเดียวเลย
มื้อนี้ พ่อน้อยสิไป
ไปยามโมงกับเบ็ดห้าหลังเมื่อคืนแต่ว่าอัน เอา เมื่อแล้วครับหลังนึงคือปรากฏตัวนึงเมื่อคืนนี้ยังอยู่สี่หลังแต่ว่าหลังนึงร้อนเหลือสามหลังปะพี่น้องไปลุ้นเด้อครับกระโมงหนูทิพกว่าหลังขึ้นสาวหลังนี่แหละครับ
อืม นี่ครับ แขนแขนซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง
ยังไม่ถึงนี้ครับ
ยามแขนแขน
ร้อนปลาเก๋ง
บรรยากาศตอนเช้าๆครับผมอยู่ หนองสองห้องครับผม ไปฮอดหมองใส่บ่วงแล้วครับ
หลังนี้มีศูนย์นะพี่น้อง ยังเหมือนเดิม ของมันมา
ใส่ครับพอของมัน
แถวๆนี้ หลังนึงอยู่แถวๆนี้โอ้ยเอาแล้วได้ลูกนี่ทิ้งลูกแล้ว
เอา เอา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  อุ้ยติดแล้วครับติดแล้วครับ
นั่น
เอ้ยโอ้หนู
โอ้มัน
หนูเท้าตัวนี้ครับพ่อ
ลูกมันรุ่นใหญ่กว่าหนูท้องขาวจังหน่อยหาหามองละจับก่อนเด้อ ว่าละจับหางมันก้อนได้ดุนั่น
เอาเลยครับเอาเลย
ปึ๊บนี่
ผมเห็นลูกผับมุมเรื่องครับ
ท่านมีจับหางได้ก้อนมัน เสียวตัวเนาะ
<laughs> หนู้
โอ คือโอนเถอะวะ
พี่อันตันหนู
นี่พ่อลืมเอาถุงผ้าแยงมาจากหน้ารถ
หนูเท้า นี่นี่ครับพ่ออยู่นี่ครับ
โอ้ตีใครเยอะเลย
เออ
เจอตัวนึงแล้วเว้ย
ถือกินหนู กับผักกระแยงใส่กันนี่คักขนาดครับ
เดี๋ยว
ดีใจ
หาวิธีจับก่อนลูก เหยียบขันม่วงไว้ก่อน
จับบ่วงจับหางปึ๊บ พี่น้องตอนระวังจังหวะนี้
เผลอมีได้เด้ออันตราย
แม่นมันคือจังผ่านกาผ่านพันกาเล่า
<laughs> เบิ่ง นะเบิ่งแฮวเพิ่นนี่
ฉ่ำช่อง เขียวยังกินดิดอยู่ครับผม
นี่ ไปกัดเข้าลงรถดีหลาย
เป็นไหน พี่น้องครับ
โอ้มัน รุ่นนี้ละหลายเด้นี่สัมพ่อด้านมันเป็นเก้งเกงทางมันแปลนไม่รู้อยู่
เป็นยังครับพ่ออันหนูน้อยมันเรียนทางดีดีครับ
เออมันมัน อันมันค่อยไปเด้มีคือหนูใหญ่หนูใหญ่พอจึดจึดจึดไปเลยมันเลยมีค่อยเกงหนูน้อยนี่มันค่อยแต่งทาง
อ๋อ
<laughs> ก็เลยไปน้ำก้นแม่มันไหม ก็มันโตมันต่ำมันก็คานไปเริ่ม
จับยกโชว์กันนะครับพ่อโอ้เงียบแท้
มีได้ตายเด้ครับพี่น้องเฮาถุงฟื้นคือเก่าเด้
นี่นี่ มันนั่น
มันเอ็ดทำท่าสลบซื่อตัวนี้
มันซ้ำบอยครับอืมหน่อไงขึ้น
<laughs> คือตัวเมื่อนั้นล่ะครับ
หนูซ้ำบอย
อ่ะตัวหนึ่งแล้วเว้ย
แต้มแรกแหกมันกำลังสิพานพ่อแม่พี่น้องเบิ่งหูหนูข้อห้องหนู
เอา
พอหน่อยแนมไป่นั่นนั่นคุกคิกคุกคิกคุกคิกอยู่ครับ
นี อืมมันโตมีใหญ่มันเลยมีดินแหง ที่แรกนึกว่า มีได้แนวถือคือมีสมอยอยู่สินะมันนั่นเป็นเลี้ยวเบิ่งโตเฟื่องจริงนักนักนัก
ไอ้ ครับมาแล้ว
ทางมันลงมาก็อุ่นอยู่สิ เป็นฟองน้ำ
ใส่ครับพ่อ อ๋อ พองอุ่นหลุดเดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ คลองหนู คูน้องครับผม
นี่แหละครับ
ว่านะ
ทางมันมา
คลองอุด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 สินไป
แต่ว่ามาปักไว้พี่
ครับผม
อาศัยว่าโซ่มันโดดห้ามทางคนย่าง
ครับ
ที่ลึดมากตำตึ้งเรื่องมองมองไปพี่ละลูกไปหาหันละเสื้อซ้อนดอกอีก หลังนี้ละใส่ได้บ่เนาะ
ยาม ยามบ่ทันพ่อสองสามหลังถึกเลยครับพี่น้อง
มันมันเด้อ
นี่ครับ
นานฟื้นแล้ว เดี๋ยว
อือหืออย่ากัดมือคนเด้อ
ที่แรก ที่แรกว่ามันตายมีแม่นได้พี่น้องไงทำท่าสลบ
กัดเขียวเด้อ โอ้อันไว้ใส่ถุงผักแยงสิมันสิบ่กัดถุงผักแยงขาดติล่ะพ่อ
กัดได้ลูก คือ
ต้องเขย่าเรื่อยๆเบิ่ง
มีละมีได้เขย่าขั้นเฮาสวงเฮาถือเฮาอันนี้มันมีกัด ขั้นเฮาไปห้อยไว้ธรรมดานั่นเอาแท้แหละ
อืม กัดแท้ขาแท้ซ้ำ
มีทันได้พอ สิบนาทีแล้ว
ขาแท้แล้วบ่ติ
ขาดมุนปุยไปเลยแหละมีอยู่พร้อมแหละ
ให้พ่อน้อยแต่งบ่วงก่อนครับ
เดี๋ยวเราห้างเสือไว้อีกกันเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าเรามีฮื้อดอกเราเสือเสือไปนี่แหละ
บ่ บางคนนี่คันบ่วงได้ติดติดหนูแล้วเขาเจ้าตัดออกเลยเด้อเนาะครับ
ก็ปกติเขาก็ทิ่มเลยนะแต่พอมีได้โมงหลายก็เลยซ้อมเสือลองเบิ่งหามันถืออีกไม่รู้ถืออยู่ได้ล่ะบางเธอก็เฮารีดได้ รีดให้มันละเอียด อันเมื่อคืนนี่ไปเอาลอดนำเฒ่าแก่เมียเด็กเพิ่นอยู่ อันเพิ่น ซื้อมาแต่ อำเภอหนองสูงเพิ่นว่ามัน ส่งจะดีก็เดียวเฮ้ย มาแบ่งจักสองมัดแน่วะไปเอาแม่เพิ่นว่าเพิ่นเอามาเป็นสิบ
อืม
เรามาเฮ้ยอินเอ็ดแต่ว่าพอน้อยเอ็ดมีเป็นดอกเอ็นมง
ครับ
มีแต่ใส่หลาน หลานเอ็ดเสือ เสือได้ไปแล้วก็กินน้ำเดียวแล้วครับพี่น้อง
มีหน่อยกินหน่อยมีหลายปันกันหลาย
อืม อ่าไป
ใส่ด้านไหนล่ะครับพ่อบัดนี้หรือว่าด้านเก่าคือเก่าครับ
เอาไว้มองเก่าแต่ว่าที่พอปักไว้นี่อยู่พี่บัดนี้เรายับมานี้
อืม
ที่ปกๆจากหน่อยนึง ถ้าเป็นธรรมชาติเราไม่ต้องไปปืดมันเติมมง ตัวนี้ เติมมงมันลงล็อกนี่ นี่ละเขื่อนดินไว้ประมาณข้อมือนึง ไปรุ่นมือหน้าครับพี่น้องไป
ลุ้นกัน
ยามต่อเด้อ
โอ้ผิดกล่องก้อนพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้คันไม่ต่อเนื่องกันเลยเดี๋ยวเลขอยู่ใกล้ๆกันครับ
เดี๋ยวคนเด้อได้ยินแต่เสียงดินใช่
โอ้นี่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 ใส่ละ <laughs> ใส่ละครับพ่อเอ้าดึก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 ดักโอ้โห
โอ้บักใหญ่ด้วยนี่
บอกไงพ่อบอกไง
โอ้โหติดเคอเดียวเลยวะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ
ยันยันโมงหัด
โอ้จับพังจับพังหมุนกิ้ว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 โอ้
นี่แหละมองโมงหาดรอบก่อนนะ
เห็นบ่ครับพ่อ
แม่นลูก
โอ้
นี่เด้ละ
ยใส่นี่ไหมครับ
ลักเก่ายังยังอยู่เด้ลักโมงเก่าสิเลยล่ะ เมื่อวานนี่พอ เสียบไว้อยู่ตอนนี้นี่ นี่ครับหาดรอบก่อน
ขาด เออ
แต่ว่ามือนี้อยู่ครับมือนี้
ที่สุด เราก็หากันเจอครับผมเฮ้ย
มีท่านได้ว่าอยู่หรอว่าเอามีท่านได้ได้อยู่
เหมาะหรือยังเข้าไหม
ห้อยมีได้
<laughs>
เพราะอะไรโคมหญ้าลงต่ำๆสักก่อน
ครับพ่อ พี่น้องเนาะ เล็กหัวลงครับ
เนี่ย ระวังอ่อได้ลูกตัวนะ จับคอไว้ก่อนละบาดนี้ เฮ้ยคือได้การพอมันนี่ติดอยู่เคอๆเดียวเลย
เออ กำลังปิดกล่องปุ๊บเนี่ยดินปุ๊บวันนี้ครับโอ้จับโชคกันนะครับพ่อจับโชค
ตัวของ มี มีได้ยินเสียงห้องเนาะนี่ครับ
นี่ครับอุ้ย
ตัวบักงามเลยเด้ สุดยอดเลย
จับยกขึ้นอีกแค่น้อยนะครับพ่อจับยกขึ้นอีกนี่
ฮะจับคอได้รับบาดนี้
ครับพ่อเอาเลยครับ
ปลดห่วงก่อนเนาะ พี่ได้ทั้งพี่พ่อกับเสือรัดไว้นี่เพราะว่ามันเบิ่งทาง
อ๋อ
เป็นอุลูดอยู่ไหม
อันนี้ก็ มันต่ำดิครับคือเอียงไป
มีมีได้ต่ำเพราะเสือเอียงตามด่านมาตามทางมันไหมลูก
อ๋อบังอันนี้บัง เอ้ยเป็นอะไรแบบนี้
<laughs> เดี๋ยวก่อนเด้อ
อันนี้ครบใหญ่เอ้ยพ่อแม่นหนูใหญ่ขึ้นมากกว่าเก่าอยู่ครับผม บ้า
อะไรแกก่อนเด้อ
พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้เนาะ
ขันไอ้พันกาเพิ่นเพิ่นก็ หนีบกลับแล้วเนาะเพิ่นได้ขี่มาพร้อมดิ
หยิบกับเขียวสองก้อนปึ๊บ
นี่ก็ เสื้อไว้ก็มีได้ความหวังหลายดอกครับก็หวังน้อยๆก็เลยมีได้สนใจหาเพนเลยมานำ
เขาก็เป็น
นี่
มือสมัครเล่นอยู่ครับยังว่าเป็นอาชีพโอ้พอจับ
<laughs> เอาเฮาถุงบัดนี้ลูก
นี่ครับผม
เพราะว่าวางวางไม่ได้ได้คอมันจังไรมันฟื้นขึ้นมานี่เอาจริงเนี่ย
เห็นไหมครับ
<laughs> โอ้ยสองตัวแล้วครับพี่น้องมือนี้โอ้ได้การเลย โอ้ดีแท้หนูแม่อุยลุย
ฮึบฮึบ
เอา
ปิดฮึบ
ปล่อยเลยลูก เดี๋ยว เป็นตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮึบเออ
นี่ มีต้องเกี่ยวก็ได้ลูกหัวแต่หูดลงระวังเด้อเนี่ยเดี๋ยวเอาห้องแม่โตได้มันกัดเด้
ครับ ครับ เขียวสอดออกมาจากถุงหมางแยงกัดเงียบหนูเว้ย
แมน วะ
หนูกัดนี่ต้องบ่ย่านเด้ครับพ่อ ต้องย่านแต่ฉีดยาครับ
โอ้อย่าว่าเด้อลูกไข่เพิ่นเด้พอเจอมานะ ปี
อันว่าแม่นพ่อฉีดยาคักกว่านี้อีกครับ
โอ้ที่ <laughs> เล็บฮาร์ดมันกัดนี่นะ
แม่นครับ เพราะว่าจำ จำอยู่โรงพยาบาลเนาะครับเนาะหนูกัด หมากัดนี่โอ้ยหมากัดหนูกัดว่าเจ็บแล้วตอนฉีดยาเจ็บคักกว่าเก่าครับผม อ่ะเดี๋ยว
เพราะแต่ย่านแต่หนูกัดแล้วมันปีนั้นนี่มันเสื้อนิ้วนี่แล้วหาดเลยเด้ครบลงเล็บนี่สอดลัดเดียวเลย
รอ อืม กัดยางคักเลยว่ะทีครับ
โอ้ย วันวันนี้ หมู่ที่ไปเดียวสามคนนะเขาปิ้งสุกแล้วมามาลุกมากินโอ้ยกินโลดเอาเลย
<laughs> ว่ามีอารมณ์กิน
<laughs> นอนไข่เลยเหรอลูก โอ้หลายแรงเด้อผิดหนูนี่ก็ว่ามันธรรมดาเด้อลูก
ครับ ไว้เราหมดเสร็จแล้วครับ
เอาเดี๋ยวหามองห้างไว้อีกก่อนเด้อครับพี่น้องพอได้ลุ้นมือนะ
มีอีกอยู่เหรอมีแถวๆนี้มีอีกบ่ล่ะครับพ่อ
ผมว่าพอเราเบิ่งคอ
เต็งกูกูอยู่สิบ่ได้ปิดกล้องเดี๋ยวตอนนี้ เมื่อกี้
ปิดปิดกล้องสักก่อนก็ได้ลูก
ครับพ่อครับ
<laughs> เดี๋ยวพอห้างไว้อีกก่อน นี่ละเสื้อด้านนี้แหละนี่มันเปลี่ยนง่าย
โอ้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ชมพระอาทิตย์ขึ้นน้ำกันนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นอยู่หนองกุดกว้าง
พอได้
เออบ่แม่นครับอยู่ลำพะยังนี่ครับไก่ลำยัง
พอได้ลุ้นมืออื่น ฟื้นและบรรลุตัวใหญ่
ฟื้นแล้วครับ
ท่านมีฟื้นก็ลกคนเลยแหละ
สัมปทานเลยเหรอครับ
เพิ่นทำท่าสลบเพิ่นสิเด้บัดอันนั้นแบบปึ๊ดปัดเงินคราวเดียว
เดี๋ยวให้ พ่อน้อยใส่บุ หางบ่วงต่อก่อนนะครับพี่น้องครับ จังไปลุ้นกันอีกครับผม
หางไว้นี่ละ อ๋อสวออยู่
ไป ลุ้นหมองไม้ครับผม ใส่ไว้น้ำ
พ่อกับผู้อันนั้นไว้อยู่เด้
ผูกขอดไว้เอาเอา
อัน มี
บ่แม่น
มีแม่นอันมีแม่นคอดลูกอัน เมื่อวานเอาถุงพลาสติกมานำ โอ้นี่ดิ ถุงพลาสติกสีส้มๆเป็นเครื่องหมายไว้ แต่ก็ไม่ได้หมายใหญ่เด้ยันผู้อื่นเพิ่นมาเห็นนำครับเดี๋ยวเพิ่นเรามาเอา
ไม่ชัดเจนเลยที่เป็นหล่อเป่าผลเนาะครับเนาะ
เพราะเพราะว่าหนูเนี่ย <laughs> ท่านเห็น สัญลักษณ์อันนี้แนวครับท่านคือมันยามก่อนเพิ่นนะครับ
<laughs>
หลังนี้ก็มีศูนย์เดี๋ยวพ่อเขาเบิ่งนี่ก่อนเด้อ
ครับ
อีกสองหลังนึง อีกหกตรงนี้ หลังนี้ก็มีศูนย์ หลังนี้
โอ้นี่เด้ครับ สีส้มๆนี่ติครับพ่อที่พ่อใส่ไว้ครับ
เอออันนี้สัญลักษณ์ แล้วก็บวงอยู่นี่ หลังนึงอยู่แถวนี้ สัญลักษณ์ไว้
อ๋อ มีสัญลักษณ์ แนมตามสัญลักษณ์
สัญลักษณ์เป็นอย่างนี้
<laughs> ต้มจากหัวพ่อรุ่นกับแม่ตู้เนาะครับ เพิ่นได้บ่วงไหมครับ หนูดิ้นว่าทีนี้ อัน หนูดิ้นกัดอันตอนสิเอาล่ะล่ะครับพ่อพ่อครับ หนูดิ้นกัดไม้ขาดปึ๊บรอบรอบนึงว่าทีนี้ เพิ่นยันหนูกัดจังได๋ปิดกล้องก่อนเฒ่านี่เหมาะเรียบร้อย <laughs> ถ่ายเรียบร้อยเลย
โอ้ยขั้นมันอันนี้ก็แบบนั้นแล้วลูกเอ้ยขั้นก็เลยไม่ได้กิน หลงมองพี่น้องแต่ว่าเครื่องหมายอยู่นี่อยู่
แม่นนี่บ่ครับพ่อครับหรือว่าพ่อพ่อเบิ่งแล้วครับ
โอ้อันเอออันนี้ก็แม่นหลังนึงแล้วก็มีอีกหลังนึงอยู่ด้วย
อันนี้ หลังนี้พี่น้องใส่ไว้ประมาณจังซี่แหละครับ
ดู เอ๊ะปองมันซะพ่ออยู่แล้วมีอีกหลังนึงพอ
บ่วงยังจักหลังล่ะครับพ่อ
ยังหลังเดียวได้ลูก มัดเท่านี้แหละ
หลัง ครับ
โอ้ได้สองตัวครับพี่น้องมือนี้ก็ยังไข่อยู่นี่นะได้ตัวใหญ่กับตัว
ครับ
เทาๆตัวนึงครับพยายามเบ็ดครับพี่น้องบัดนี้ เบ็ดสามสี่หลัง ยามเบ็ดครับพี่น้องบานนี้ เมื่อคืนพ่อก็ได้ปรากฏอยู่หันแหละ
ครับ
ถอดคันเบ็ดมันไปเลยเมื่อกี้ กินกันใช่ไหม
<laughs> คืออยู่จังงักตรงนึงว่าแต่ อึ๊บ อึ๊บ
คือเงียบแค่ลูก
เงียบดีครับ
อืม
แสดงว่าบ่ติดแล้วเนาะครับเนาะ
เบื้องหลังบังๆอยู่นี่กัน
แนมอยู่นี่ก็เห็นบ่ครับ อึ๊บ
เจอให้จักตัวนี่บ่ ไม่มีคือลูก
แม่นบ่ครับคือเป็นโยกๆหรือว่าปลาเข็งครับ
โอ้ปลากระเดิด
อืม
พ่อปลากระเดิดตัวใหญ่ซื้อ
ครับ
แต่ว่าคันถือปลาใหญ่นี่ห้อยเป็นตะเบิ่งถ้าแล้วนี่คันอ่อนๆเออ
ยวบยวบยวบพุ่นอู้ปลาบอนครับ พุ่นน่ะ
ห้อยฟ้ามันหลายอยู่ที่หลวย
เอ้ย ว่างนี่
เพราะว่าเราหาปลากระเดิดมาซื้อใหม่จบเจออยู่
พ่อแม่พี่น้องแนมเห็นจั่งซี้นี่ อย่าสิประมาทแขวเด้อครับนี่ลึกคักเดะครับนี่
มือ
ส่ำหลังคาเรือนเรานี่สิบ่คักปานหยังติล่ะนี่
มา ตอนพ่อมาเสียบเหยื่อมาค้ำวานนี่มันเฮินอยู่เซึ่งนี่ห้วย โอ้ใหญ่เติบได้ปะตองคือว่าพูดละเลาะสองโลพุ่นละ
โอ
เวิบเงิน้
ยมนตรีน้อยร้อยโลจัดไปสิบแปดตัวแล้ว <laughs> โอ้ย
มนตรีน้อยร้อยโลมันขนาดได้ครับพี่น้องสวงนี้
คักอีหลีครับพี่น้อง
เมื่อวานเพิ่นก็ได้ขาด สามโลอยู่จักมิลนะเพิ่นว่า
พู้นน่ะ
กำลังอย่าเฮาสามโลขาดอยู่ จักมิลดอกเพิ่นว่าน้อยๆเดียวเพิ่นว่าสนี้โทรถามข่าวเดียวครับมนตรีน้อยร้อยโลเพิ่นหวานปะตองใหญ่ขนาดเกิน
ครับ เบ็ดก็คือสิหมดแล้วเดะเนาะครับพ่อครับ
หมดแล้วพอมาเบิ่งว่าเหยื่อมันยังบ่ก็มีหลังนึงอยู่พุ่นไม่ทันได้ไปเบิ่งมันอยู่บังๆนะ
ไปเบิ่งหลังนี้ครับ ดีอยู่ครับแบบ
เหยื่อร้อนแล้วเดี๋ยวเบิ่ง
เราย่างนำข้างได้น้ำมันลง ตอนน้ำมันยังสูงอยู่นี่โอ้ย
โอ้ยมีท่านได้นอนเหรอลูกเห็นดิ
เบิ่งครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ
ปลากระเลิดปลากระเดิดมันแล่นดีที่ลูกฟิวฟิว
อ่ะแล่นมาดูที่นี่ครับ นี่ครับยามปลามันสิมากินเหยื่อมันเอาคือบ่แล่น <laughs> นี่นี่นี่ครับเห็นบ่ล่ะ
<laughs> มันแล่นเมื่อยแล้วลูกเอ้ย
เห็นบ่ครับ
แล่นเป็นซาวตัว
ปวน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 เนี่ย
นี่ปลามันกินซ่งมันแล่นนี่เด้
มันโดดเด่นอีหลีเด้เนาะพ่อเนาะ
เออซ่งปลา
มันโดดเด่นอีหลีคันปลามันมาแถวแถวนี้มันต้องกินเลยแท้ล่ะครับ
เอาฟื้นละตีหนูใหญ่ตัวนะลุกจุ้งเหรอ
พู้นน่ะ เอ้า
อืม <laughs> บางหันนอนเขารออยู่ ลงสาม แล้วก็มาลงหนองนี้ถงนึงแล้วก็เอาไว้เดินหนองอยู่นะ
กุดโกงก็เอาลงอยู่
ลงสามถงคนนะ <laughs> เธอมันใหญ่เยอะ
โอ้มันลงมีได้ได้กุดโกงปีนี้
เออ
ลงไป
มันเป็นอะไรเอา
ไทยยังไปเกี่ยวขาทางลม
อันน้ำมาจับ
มีแหน
เทิงแหน่ แล้วแม่ละหกกระดอกค่อยเดียวลงไปโอ้
แค่แหนมีดับมีลงเนี้ยอยู่ดอก
แมนแมนคันแม่นลงเธอได้ก็ต้องลงไปกวาดซะก่อนเนาะ
แต่ว่าคุปีน่ะเปื่อยได้ล่ะ
นี่ครับนี่คือยามด่างครับผม
อ่ะมันหมานได้เอาขึ้นไหม
อ่ะ สิพากันกลับกับพ่อน้อยแล้วครับพี่น้อง
นี่แหละครับผลงานที่ได้ก็ได้ครับพี่น้องสองตัวครับ
สองตัวเป่งๆครับ
บักใหญ่เลยฟื้นแล้วได้ครับอันนี้วังหัน กำคอเพิ่นเอทำท่าสลบ โอ้ใครแต่ว่าได้ตัวใหญ่เนาะลูก
ครับ
ถือว่าหมานอยู่ครับเช้านี้โมงประมาณสิบกว่าหลังคือเสานี่แหละครับ ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกเขยครับมื้อนี้ออกมายามโมงหมานอยู่ครับได้สองตัวครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับขอถือกล่องจำนะครับ ขอบคุณครับ
กลับมาบ้านแล้วครับพี่น้องบัดนี้